สวัสดีค่ะเจ๊แดง
ดาราเอาโหลดเนาะบัดนี้
อืม
วันที่ผ่านมาได้ยินแต่ข่าวว่าสามตัวแตก
เป็น
อันโตโต้จ้ะ
ตัวโต๊ดบอก
แม่นค่ะ
เออโต๊ดก็เอาละสามตัวเนาะ
โอ้
โอ้
โต๊ดกับซ้ำสามตัวนั่นล่ะคันผู้ใดหมุน
อันพากันมาหยังก่อนค่ะ
มาถ่าเจ๊แดงนี่แหล้ว เห็นว่าสามตัว
มาเอาสามตัวบ่
สามตัว
แม่น งวดที่ผ่านมาได้มาจั่งใด
อันมีแนวมากระซิบ <laughs> บ่แม่นฝันเด้
อืม
อืม
กระซิบกระซิบ
เป็นเสียง
ฝันอีกแบบหนึ่งเด้แต่ว่างวดนี้ท่านได้มีกระซิบ
งวดก่อนน่ะพ้อกันอยู่แต่ว่าถามเจ๊แดงเจ๊แดงว่าบ่ทันได้กะมากระซิบอยู่เนาะก็เลยบ่ได้
แม่นพอกลับไปแล้วล่ะกระซิบทันทีเลยมันเป็นวันพระเพิ่นสิสวดส่วนมากเพิ่นสิมาวันพระ
อืม อืม
สองงวดแล้ว งวดแรกเพิ่นมาให้สามสี่หกงวดบางหันเพิ่นก็มาให้แปดหกเจ็ดบัดนี้อั่นก็เลยเปลี่ยนเป็นหกกลับเป็นเก้าก็เลยได้โต้โตด
โอ กลับหัว
แม่นค่ะ
หกกับเก้า
แม่นค่ะ
ก็เลยได้สามตัวโต๊ด
งวดนี้บ่ทันได้มากระซิบ แต่ว่า แต่ว่าก็มีฝันอยู่
อืม
เพราะว่าฝันกับกระซิบมันคนละแบบเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าฝันกับแม่นเดิสำหรับเจ๊แดงตะกี้เคยตามกับฝันกับแม่น
แม่นอยู่ค่ะแต่ว่า
นี่ล่ะเจ๊แดงนะบ้านสามหลัง
อืม
ถูกเลขจนได้ซื้อบ้านสามหลังเนาะ
กะกะขายของนำแหน่อยู่ค่ะ
ก็มาจากโชคลาภนำร่วมกัน
แม่นแม่นค่ะ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าโอเวอร์
แต่ว่า แต่ว่าส่วนมากก็
บ่โอเวอร์ดอกคนเคยเคยไปแล้ว
ก็ถูกก็เก็บเล็กผสมน้อยหลายๆงวด
แม่นค่ะ
บ่แม่นว่างวดเดียว ก็คือเพราะว่าเจ๊แดงนี่เป็นคนดวงเฮงอยู่แล้วเพิ่นมากระซิบอืม
แม่นค่ะ ก็ถูกมาเรื่อยๆแหมค่ะ
จ้า
จ้าคันสิว่า
บ้านแม่กวนพฤหัสพุ่นล่ะ
งวดเดียวซื้อเลขถูกไปแล้วไปซื้อบ้านสามหลังว่าแม่น
ก็สิบ่มีผู้เชื่ออีกล่ะ
แต่ว่าก็
อืม
ก็แม่นอยู่
ก็แม่นอยู่
มันก็
<laughs> อ่ะเอาก็บ่
เอาฝันว่าจังไหนจ้า
งวดนี้แม่นบ่ค่ะ
ค่ะงวดวันที่สิบหกตุลา
บ่แม่นกระซิบเด้อแม่นฝันเด้อบัดเนี่ยฝัน
จ้า
อ่าสิมาเฮ็ดคลิปหรือมาจั่งใดนี่ล่ะอ่าเซียนเตี้ยเพิ่นสิไปไสเพิ่นถึงบอกว่าให้เจ้าไปหาเบิกทรัพย์ก่อนข่อยเด้อว่าซั่นว่า ก็เลยไปไปแล้วไปพ้อเพิ่นกำลังทำพิธีเหมือนจะขอเลขกันนี่ล่ะ
ค่ะ
อ่า องค์ลงเพิ่นนั่นแหมเพิ่นเลยบอกหางเดียวตัวเดียวเลย
นี่แห่งเด็ด
หนึ่งสี่เก้าเพิ่นบอกนะ
เก้าหนึ่งสี่เก้า
แม่นค่ะ ตัวเดียว
ตัวเดียว
จบเลย
จบเลย
แม่น
หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
เพิ่นนี่เพิ่นผู้ใด
เพิ่นองค์ลงเพิ่นแหมเพิ่นกำลังทำพิธีขอเลขกันนั่นแหม
อืม ค่ะ
ก็เลยย่างไปพ้อเพิ่นทำพิธีพอดี
ได้ไปเห็นได้ไปได้ตัวเลขนำเพิ่นในฝันน่ะ
แม่นค่ะแม่น
ได้ตัวเดียว
หนึ่งสี่เก้าว่าซั่นเพิ่นว่า
หนึ่งสี่เก้า ตัวเดียวโคโล
แม่นค่ะ
ขั้วออกบ่นี่เจ๊แดง
พวกให้แน่
ขั้วบ่ ขั้วเนาะ
อันเพราะว่าหกกับเก้ามันมักมานำกัน
จ้า
ค่ะ บางหันกับหกกับเก้า มันก็เลยสามตัวโต๊ด <laughs>
หกกับเก้า
แม่นค่ะ
แมนแมนหกกับเก้านี่พี่น้อง
แต่ว่าเอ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 าสูตรลงให้นำจักหน่อยเนี่ย
เอฟซี อย่าเผลอ สูตรอันนี้เอาเลขฝันก่อนเนาะ
ค่ะ
เลขฝันนี่ขั้วออกมาก็สิได้ตัวใดเจ๊แดงขั้วให้แน่
มันมันเป็นเพิ่นมาบอกเพิ่นบอกคือหนึ่งสี่เก้าเนาะ
จ้า
ก็สิเป็นหนึ่งสี่หกอีหยังสี่แหม
หนึ่งสี่เก้าแล้วก็หนึ่งสี่หก
แม่นค่ะ
แล้วก็มาขั้ว ออกมานี่ก็ได้หนึ่งสี่หนึ่งเก้าสี่เก้าของสิบ่จ้า
แม่นค่ะ ก็สิหนึ่งหกหนึ่งเก้าไปจั่งซี้ล่ะ
อืม
ผู้ฝันมักตัวใดน้อหนักหนัก เน้นเน้น
มักก็มักตัวท้ายนี่ล่ะค่ะ
มักสี่เก้า
แม่นค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้ากับหนึ่งเก้าโอ้ยมักทั้งสองตัวเลยสี่เก้ากับหนึ่งเก้า
จ้า เอาวัดนี้เลข
สิได้บ้านอีกหลังที่สี่แม่นบ่นี่
<laughs> งวดนี้เศร้าแล้วค่ะสิเก็บเงินไว้แต่กิน
บ่ว่าสิเก็บเงิน
มันบ่มีคนอยู่ให้มันนั่น
แม่นค่ะ
ดูแลบ่ไหวบ้านน่ะมัน
<laughs> บ่มีผู้ใดอยู่แล้ว
บ่
อืม
มีคนอยู่ให้
เอาเลขกันสูตรมีตัวใดเจ๊แดง
อ่า
สูตร
ล่างเฉพาะล่างสองหาง
อืมล่างอย่างเดียว
แม่นค่ะ
สูตร
ศูนย์ห้ากับศูนย์หก ล่องล่องเอาศูนย์เก้านำเลยเพราะว่าหกกับเก้าแม่น
หกกับเก้า
ศูนย์ห้าศูนย์หก
แม่นค่ะ ล่างอย่างเดียว
ศูนย์เก้า
ตัวรอง
วงกลมสีแดงแน่หนึ่งสี่เก้าคน เพราะว่าได้เม็ดเดียวเท่านั้นนอกนั้นก็มาแจกมา
มีเครื่องเทิงบ่นี่
แยก
เทิงๆมีอยู่แต่บ่ได้ให้
เอาตารางเนาะ
เอาตารางอย่างเดียวเพราะมันหลายตัว <laughs>
อืม
คือจนได้บ้านได้เฮียนได้รถครบหมด
พอแล้วบัดนี้เอาเงินบัดนี้
พ่อแล้วบ่
เก็บเงินเก็บบาทนี่
เอาเงินเอาเงินจ้ะ
ขอเงินอ้าวบ้านนี่พร้อมแล้วไป
ใส่ให้ไปฟังไว้ที่ดิน
เอาเลขสูตรนี่ตัวใดเด่นเน้นวงกลมให้แน่นี่เจ๊แดง
เอาสองตัวเลยไหมค่ะเรื่องศูนย์ห้าศูนย์หก
ศูนย์ห้ากับศูนย์หก
ศูนย์ห้าศูนย์หก
แม่น
วงกลม
เพิ่นเอาแต่ตัวเด็ดๆมา
อืม
ออก
มันคือ
ลงเข็ม
โอ้เป็นมันงามเด้ ลายเมื่อนี่เนาะ
ไม่ได้เฮ็ดงานเพิ่นนะ
อืม ก้นกันรอ เขียนหนังสือก็งาม
ต้องไปเรียน
ขอถือเลขเด้อ
ขอให้ถึงเรียกได้อครับเด้อ
เอาตาถูกเอาอันนี้
เอาไป
ในคลิปนี้เพิ่งเลขฝัน
ส่งไปเลย
แต่ว่าเลขกระซิบนี่ต้องรออีก
รอวันพระไหมคะ
เพราะวันพระพระ
แม่นแม่นค่ะเพอเพิ่นมักมาวันพระสองงวดแล้วแม่นเพิ่นว่าวันพระ
วันพระวันที่ใดวันที่เจ็ดบ่
มือวัน
ที่เจ็ด
อีก
ออกพรรษาบ่
อีกสองมื้อเนาะ
ค่ะ
อดใจรออดใจรอนะคะ เอฟ ซี
อดใจรอ
บาทนี้ เอฟ ซี เตรียมตัวแคป
อันนี้คือชุดฝันแล้วก็ชุดสูตร
ถือกอยู่ค่ะ
ของ
เอ้าโอ้หนึ่งสี่สี่หนึ่งเพิ่นกลับให้เอาพัดที่ดีแต่
เพิ่นกลับให้หมดดิ
ต้องกลับหายเรียบร้อย
เจ๊แดง
แต่ว่าอันสองตัว
ขอนแก่น
สี่หกนี่เราบ่ได้เขียนเนาะ
อืมบ่
เพิ่มเติมอยู่ครับ
เราเขียนหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็เก้าหนึ่งจังซี่แหม
อ๋อเพิ่นเพิ่นกลับ
หนึ่ เก้าเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งว่าสิบ่ออกเก้าหนึ่งซะ
โอ้ยเก่าหนึ่งซ้ำกัน
เก้าหนึ่งก็งามแน่เนาะเพราะมันเป็นพศ
ไม่บ่แม่นมันบ่สิมาตัวเนียนบ่
ตรงกับพศที่นี่อ้วนไอ้ยังก็พศ
เขียนผิด
ก็สเกิดเอาบินได้นั่นเอามาบินน้ำ
เพิ่มเติมสี่หก
เพิ่มสี่หกซื่อ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มสี่หกกับหนึ่งหกบ่เจ๊แดง
แม่นเราเขียน
ๆเอาเจ๊
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
เอาชุดไหนก็ได้ ตัวนี้มันเขียนซ้ำเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ต้องตรวจดิ
ตรวจเด้อตรวจการบ้านเด้อ
ตรวจการบ้าน
เหรอ
พลาดเด้บ่ได้น้ำเจ๊แดงเด้โตตก
อันนี้ครบอยู่
จ้ะ
อันนั้นหนึ่งเก้า
สองเทีย
สามเทีย
บ่แม่นมันแม่น
โอ้
บ่แม่นมันสิมาตัวนั้นบ่
อ่ะหมุนออกมา
มันตรงกับพศพอดีเลย
บ่โอ้เอา
อ่ะนี่ถูกว่าท่าน
เอาทางนี้ก่อนเนาะ
โอ้ยอันนี้ก็โก้คือกันล่ะนี่
อันนี้ถูกว่าท่านเจ๊แดงว่า
รอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางเจ๊แดงเมืองขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
ดินดำน้ำสุ่ม
ถือตนได้บ้านสามหลัง งวดนี้สิขอเก็บเงิน
แม่นค่ะ
อืม
พ่อเมื่อแล้วพ่อเจ้
สามตัวเม็ดเดียว
พ่อหมดแล้วค่ะบ่มีหม่องบ่มีผู้อยู่ให้แล้ว
งวดว่างันเราซื้อให้บัดนี้เราเสียเงิน
ออกมาขยายออกมาก็ได้หลายตัวแน่พี่น้องนะครับ
ใส่ไห
เก๋แดงขอนแก่น
ลูกสามคนได้คนละหลังพ่อแล้วล่ะค่ะ
แม่นอยู่เลยซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถจนพ่อ
อันนี้เทิงฝันเทิงสูตรเด้อ
บ้านนี้สิเก็บว่าซั่น
เอฟ ซี ของเจ๊แดง
อ่ะสำหรับเลขฝันนะครับ เจแดงไหมานะครับหนึ่งสี่เก้าไหกันไว้คือหนึ่งสี่หกนะครับกระตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อสำหรับเลขสูตรนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับศูนย์ห้า ศูนย์หก และศูนย์เก้านะครับ
เอาอีกว่าค่ะหมุนไป
เอาหมุนมาอีกนิดนึง
ว่าถ่ายภาพนิ่งอยู่
เจ๊แดงเอาลงอีกต่ำๆจังน้อยมันก็สิเห็นหน้าจ้านั่นแหละ แคปหน้าจอเด้อค่ะสำหรับความฝันของเจ๊แดงนะคะ ส่วนเลขกระซิบต้องรออีก
รอวันพระหลังวันพระ
วันพระกับวันมันมันเพิ่นสิมาวันโกนเป็นวันพระอิหยังซี้แหมอยู่ในช่วงนั้น
นั่นล่ะ บัดนี้ซัวเฮาพ้อกันก็อาจสิเป็นหลังวันพระ
โอ้แม่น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 
ก็แม่นเฮาพ้อกันแต่ว่าเจ๊แดงน่ะสิได้ก่อน
เป็น
ผู้ใด
ค่ะ
อาทิตย์หน้า
อยู่ใน อืม
เนาะเจ๊แดงอาทิตย์หน้าเนาะ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
เราสิมาพ่อ หมู่เอ่อเพื่อนเพื่อนยูทูบ
ครับแนวทางของเกแดงนะครับนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดขัดกะผ่าน ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ